มามึงแก่เกินแกงแล้วมึงแก่เกินแกงแล้วมาแก่เกินแกงในสนามรบแล้วมึงอ่ะไป มาครับก็ขอขายของนิดนึงครับทางเรามีแฟนเพจแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจนี้จะมีการ stream เกมในตระกูล Empire ต่างๆนะผมไม่ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผม กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Samurai Warriors 2 นะครับนี่จะเล่น Tadakatsu Honda ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยผม UNDERSCORE เองนะครับผมอยู่ศึกที่มิกาตาฮาระครับผมเป็นไงก็ไปดูกันเลย
It was due to Tadakatsu's mighty strength that the Battle of Anegawa was won.
เป็นเพราะ ความแข็งแกร่งอันทรง พลังของ Tadakatsu Honda ที่ทำให้การต่อสู้ ของอาเนกาวะชนะลงได้บางคน กล่าวไว้ว่าทักษะของเขา
Some said his skills were comparable to that of the legendary Zhang Fei of ancient China.
เปรียบเสมือนกับ ทักษะของเตียวหุยใน ตำนานจีนโบราณ หลังจากที่เขากลับมายังบ้านเกิด
After returning to his homeland,
เอเยสึ ก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่ใน
Ieyasu found himself once again in danger.
อันตรายจากชินเกนทาเกดะ
The Tiger of Kai,
พยัคฆ์ร้ายแห่งไคที่กำลังเคลื่อนทัพมา
Shingen Takeda, was now on the move.
ต่อกร กับอิเอยาสึ อิเอยา สึพิสูจน์ความกล้าหาญ
Ieyasu, to prove how brave a warrior from Mikawa was,
ของนักรบจากมิคาวะ เขามุ่งมั่นที่จะหยุดการเดินทางของชินเกน
set out to stop Shingen's journey towards the capital.
ที่มุ่งหน้ามาทางเมืองหลวง
However,
อย่างไรก็ตามชินเกนได้คาดการ
Shingen had anticipated such a move and ambushed Ieyasu
ไว้ว่าการเคลื่อนไหวและซุ่มโจมตีเอเยสึที่
at Mikatagahara.
มิกาตาฮาระ ทาดากะ สึ
Tadakatsu rose once again,
ลุกขึ้นอีกครั้ง
this time to fight Shingen and protect his lord.
คราวนี้ต่อสู้กับชิน เกนและปกป้องนายเหนือหัวของเขา
A samurai has but two options in battle: to live or to die. Chapter 2, Battle of Mikatagahara. Only conflict remains.
มาครับเราอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับผมอาวุธก็เป็นอันเดิมนะครับบริการก็คนเดิมม้าก็ตัวเดิมครับผมเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม มาครับผมเราอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับเรามาอยู่ศึกที่มิกาตาฮาระนั่นเองมา
Death Trap. Find them. We them the die.
Tadakatsu โนหนึ่ง Tadakatsu โนหนึ่งบอกเลย
Too high a prize.
Tadakatsu โนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You must escape. The future of this land rides on you.
ผมเก่งนะคุณไหวเห รอ ผมเก่งนะคุณไหวเหรอคุณไหวเหรอคุณไหวเหรอตระกูลทาเกดะนะคุณไหวเหรอ คุณไหวเหรอครับคุณไหวเหรอครับตระกูลทาเกดะคุณไหวเหรอครับป่าไปหนึ่งเซเก็บไปหนึ่งศพ เป้าหมายต่อไปของเรานะครับคือการพาตระกูลโอดานั้นถอยทัพนั่นเองนะผม Protect the Oda Army Retreat ก็คือต้องพามันถอยทัพนั่นเองมาฮะอ่าฮะ
Hanzo,
อารายมะงั้นเหรอ
you must escort our lord safely back to the castle.
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ข้างหลังเรานี่เองว่าอยู่ไหนไม่ไกลไม่ไกลจากข้ายิ่งนัก ข้านำมาชื่นชมท่านเลยทีเดียวเปิดประตูแล้วต่อไปเราต้อง ช่วยต่อไปนะครับ
I am a man of peerless might.
มีแม่ทัพอีกคนนึงนะที่อยู่ในฐาน เราต้องปราบเขานะเพื่อ
I am not fortunate to have such a worthy retainer.
จะให้โอดานั้นสบายที่สุดถ้าจะทำได้นะมา
I
หาระ
be your
หาระหรือหารากต้องเลือกเอา หาระหรือหารากต้องเลือกดูเอาหาระหรือหารากต้องเลือกดูเอานะครับผม มา หาระหรือหาราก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 ข้าแม่ทัพข้าเวลาไปก่อนละกันนี่คือใครนี่คือโมริโตโมะเหรอโมริโตโมะโมริโตโมะนั่นเหรอมา มา
I am a man of peerless might.
มา อ่าฮะ เล่นตัวนี้รู้สึกว่าแบบชื่นใจแบบ
I am most fortunate to have such a worthy retainer.
โคตรเก่งอะ โคตรเก่งเลยเหมือนเล่นลิโป้อะผมรู้สึกเดียวกันเลยแต่ตัวนี้รู้สึกว่า จะไม่พิ้วเท่าลิโป้นะแต่รู้สึกว่ามันหนักหน่วงกว่านิดนึงนะ มาอ่าฮะไอแม่ทัพกระจอกขี่ม้าพุ่งใส่ขี่ม้าพุ่งใส่ไปทีพุ่งใส่ไปที ก็มาเถอะครับน้องๆก็มาเถอะครับน้องๆไนโต้กันเหรอ ไนโต้ใช่ไหมอื้อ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 เจ้ามันยังกระจอกไปไนโต้มาฮะอ่าฮะมาเลย Tadakatsu Honda จัดให้ฮอนดาจัดให้ฟัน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 ขึ้นม้าไปสิกว่ามูซูจะหมดก็อีกนานเลยนะ infinity ชั่วคราวนะครับมาแล้วก็เป็นคนสำคัญชั่วคราวไม่ใช่ นั่นมันความรักเป็นคนละอย่างกันแล้วมาไปเลย ไปเลยมาคู่ใจกับอาชาคู่รักเฮ้ย ของจองเฉยอะไรครับเนี่ย ไล่ปราบแม่ทัพเป็นผักปลาละตอนนี้ปราบเป็นผักปลากันเลยทีเดียวเป็นผักปลากันเลยทีเดียวครับผมมาเลยครับผม มาเลยครับผม มาเลยครับผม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 ปัดนี่1 2 3กระบวนการ3ท่าไม่ใช่ดิเขาเรียกว่ากลยุทธ์3เทคนิค 3 pointer นั่นเองผมบอกเลยว่าแบบคุณต้องมีหนาวบ้างแหละนะผมว่าคุณต้องมีหนาวบ้างแหละมาฮะใครกันบาบะคือใครบาบะหรือบาบ้าใครโอ้โนบุฟุสะนั่นเองไอ้นี่นี่เองไอ้นี่นี่เองเราไล่ปราบยาวเลยปราบยาวเลยมาเลยข้าคือชายที่เก่งที่สุดในเมืองมิคาวะคามินาวะ Tadakatsu Honda นั่นเองขี่ม้าไปพลางๆนะครับก็อยากจะบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ถ้า donate ก็ donate มาได้นะครับไม่ว่ากันนะเอาคัตสึโยริ ว่าไงพ่อใหญ่ถ้าคัตสึโยริคุงคัตสึโยริคุงว่าไง หลอดคัตสึโยริมาเลยมาเลย มาเลยคัตสึโยริมาเลยคัตสึโยริ มาโอ้ยพ่อมึงคนม้าเก่งยังวะอันนี้มันอาชาน้ำตาลชัดๆกองทุนชาตินี่เขาอาชาขาวอันนี้อาชาน้ำตาลอะไรกันเนี่ยมาคัตสึโยริดอกเดียวตายนะผมฟันคุณไม่กี่ดอกผมคุณตายนะผมบอกให้คุณตายนะคุณตายนะคุณตายนะ ต่อไปต้องนี่วะชินเกนทาเกดะนะผมบอกเลยคุณไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตคุณเกนชินมาเลยคุณไอ้ชินเกนไอ้สัตว์ ข้าจะให้ความรู้ทางกลยุทธ์กับตัวเจ้า ก็มา มึงแก่เกินแกงแล้วมึงแก่เกินแกงแล้วมาแก่เกินแกงในสนามรบแล้วมึงอ่ะไปไป อ่าฮะอยู่ไหนวะหาไม่เจอเลย เฮ้ยหมุนอ้อมทิศละหาไม่เจอคืออะไรกัน มา หมดเวลาสนุกของมึงแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยมึงไปไปไอ้แก่ไปไป ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายด้วย มาหมดเวลาสนุกของมึงแล้วตายไปนี่แน่ตายไปซะมึงไอ้สัตว์
This will require rethinking strategy.
นี่ข้าจะต้องคิดกลยุทธ์ใหม่สินะ
I hereby declare my might to the
บอกแล้วว่า ข้าโหดข้ามี นาม Tadakatsu Honda พวก ข้าเก่งที่สุดในแผ่นดิน
I am a man of peerless might.
ในเมืองนี้ ด่านนี้จบไปอย่างสวยงามนะครับผมจบไปอย่างง่ายๆสบายๆนะ
All right, we'll back off.
ไอชินเกนทา เกดะก็หนีไปได้นะ
It's not as though Ieyasu is much of a threat anyway.
ก็ต้องทำใจนิดนึงแหละนะพวกเขาเป็น
I've escaped.
พยัคฆ์ร้ายแห่งไคกันเลยทีเดียวเป็นคนที่เก่งมากนะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงหนึ่งเลยนะของประวัติเซนโงคุนะครับผม
Escaped at last! No single warrior can compete with my might.
เขาเป็น ไอคู่แค้น กับ ชินเกนไม่ใช่เคนชินอุเอสกินะครับชื่อสองคนนี้คล้ายกันมากแถมยังเป็นคู่ปรับกันอีกนะ ถ้าผู้ชมชอบคลิปหรือเปล่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับรักทุกคนมากๆ Subscribe ด้วยนะอย่าลืม donate ด้วยล่ะจุ๊บจุ๊บ นายท่านกลับมาจากสนามรบแล้วปิดประตู
I lost
ข้าเสียคนที่ดี ไปตั้งหลายคน
many fine men. They
พวกเขา
died.
ดันมาตายได้นะ
All for my lack of vision.
ทั้งหมดนั้นเพราะข้าขาดวิสัยทัศน์
I'm sorry.
ข้าขอโทษ
So sorry.
ขอโทษ
They died for something more important to them than their own lives.
พวกเขาตาย เพื่อบางสิ่ง สำคัญสำหรับ เขานะ มากกว่าชีวิตตัวเองซะอีก
For a future they fought to realize.
เพื่อ อนาคต พวกเขาเลยต้องสู้และตระหนักถึงมันนะ
And now, my lord,
และตอนนี้ นายท่าน
can you see it?
ท่านเห็นไหม
The path you must take before you.
เส้นทางที่ ท่านต้องเผชิญก่อนหน้านี้น่ะ
I see it clearly.
ข้าเห็นได้อย่างชัดเจน
I see a future that they desired but would not see.
ข้าเห็นอนาคต ที่เขาต้องการ แต่เขาดันไม่เห็นมัน
A future of peace.
อนาคตที่สงบสุข
Only you can carry the burden
มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถแบกรับ
of realizing that future.
อนาคตเหล่านั้นได้
And a heavy one it is.
และที่หนักหน่วงกว่านั้นคือ